ที่พรีโม
แยกมาสองตัว
สปาเกตตี้หอมมาก ขอบคุณค่ะ ก็คือยังถ่ายไม่จบอ่ะ
ไม่ได้มุม
สปาเกตตี้อร่อยอ่ะ อร่อยไหมอร่อย อร่อย ยุงกัดคิ้วน่ะ ทำคอนเทนต์หนึ่ง อากาศหนาวไหม เมื่อคืนประมาณ16-17ค่ะ
อ้าวหมุนไม่ออกเหรอ
16-17เลยเหรอ
ใช่ พี่ไม่มาเมื่อคืนอ่ะ ฝากบอกน้องฮาน่าด้วยคิดถึงพี่กุ้ง
ถึงค่ะไม่ได้เจอกันเลยอ่ะพี่กุ้งอ่ะ เห็นแชร์ในเฟซ
นั่นคือปลาทูอะไรอ่ะ
ชูชีปลาทู
อย่างนี้เดี๋ยวรออีกตัวนึง
อ่ะแล้วคนอื่นเขาถ่ายอยู่เหรอหรือว่าไม่ได้ถ่าย เลอะผมแล้วหนึ่ง พี่ฮาน่าหนูขอทิชชู่นะคะ Thank you
ได้ข้าว
ทำไมวันนี้สวยคะฟิลเตอร์ค่ะ
สวยทุกวัน
อะไรนะ
บอกเขาหนูสวยทุกวัน
พอมีฟิลเตอร์ทุกวัน
ไม่ซ้ำกันด้วย วันไหนอยากปากแดงอยากแก้มแดงเลย ฝั่งหนูยังทำคอนเทนต์กับอัปปาก้าอยู่
จริงเหรอ
มันชอบถุยน้ำลาย
บาก้าใช่ไหม
อืม
แล้วขนมันสวยบ้านนี่ยังไม่ได้ไปดูใกล้ๆเลย
สวยๆอ่ะก็ไม่ค่อยชอบกินอะไร
ไปที่ไอ้นี่ไปที่ราชบุรีที่เราไปถ่ายคราวที่แล้วอะ
อืม
แล้วไปดูอัปปาก้าแล้วเหมือนอัปปาก้าเหมือนเพิ่งโดนแบบถอนขนอะ
เหรอ
เพิ่งแบบตัดขนอะ น่าสงสารมากเลยถ่ายรูปออกมาแบบ ขนสั้นเจีย
กินปลาซุกี้ดีกว่าปลาดาข้าว
พี่ชิงรู้จักกับ พี่แจนได้ไงคะ รู้จักผ่านพี่เปิ้ลค่ะ พี่เปิ้ล Red Apple ก็เป็นนางแบบเป็นสาว Red Apple นะคะ ก็เลยเจอกัน
ปลาทูอร่อยไหม ปลาทูอ่ะ อ๋อมันเป็นคือมันเป็นยังไงอะคะไม่เคย
มันก็เผ็ดๆอยู่นะ ไม่รู้ว่าหนูว่ามันเผ็ดอะ
มันคือชูชีป่ะคะ ประมาณฉู่ฉี่ปลาทูอะ ไม่เคยกินเลย
มาไม่ออกมา
ป้าใส่ป้าทำสิ่งนี้ไม่ได้นะป้า ทำผมสิ่งนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเพิ่งตัดสิน ไม่ <laughs> อือหือ
พูดไทยได้ไหมคะ
What
What เออ
Coffee or me?
นี่ ขายของไปหนึ่ง
ไม่เลิก ไม่เลิกไม่เลิกชิงไม่เลิก
พี่ชิงกินอะไรคะ กินเยอะมากตอนนี้ พี่ชิงรู้จักกับพี่มุกวรณิตผ่านพี่เปิ้ลด้วยหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ พี่ชิงไปเที่ยวที่ไหนคะ ไม่ได้มาเที่ยวครับ มาทำงาน วันนี้มาถ่ายละคร
จ๋าเหนื่อยมึง
เอาพี่พลสวัสดีค่ะ
พี่พลสวัสดีค่ะ
พี่พลมีคิวด้วยเหรอ
ฮะ
มีคิวด้วยเหรอ
มีสิ
อ้าว
มีสิ
มาใครพี่แอลมาปะ
มาคนเดียว
ว้าว
ขับรถมาเองเหรอ
ไม่ค่ะรถตู้
อ๋อ
ป้าไม่กินเหรอ
มีพรุ่งนี้เช้าหรือมีวันนี้พี่
มีวันนี้ค่ะวันนี้ด้วย
อุ้ย พัง แม่บีมาแม่บีมา
ป้ามากินดิเนี่ยรอกินอันนี้อยู่รอชิมอยู่
เอา
อยากชิมนะ
จับรัก
เหมือนนี่เลย มันต้องปากแดงหน้าขาว จะ cover ก็ต้อง ทำให้เหมือน
ไม่เกาหลีเหรอวะชิง ถามจริง
โอ๊ยทำไม
ทำอะไรน่ะ
ไม่เท่
กินเลยอยากลองชิมอันนี้
ผมเคยอยากทำผมสีนี้อยู่นะ แต่ผมคิดว่าคงไม่ทำแล้วล่ะ
ไม่ได้ว่ะ
อันนี้น่ากินอันนี้อะไรเอ่ย
ดูดำมากเนื้ออันนี้เป็นเนื้อค่ะหนูรอชิม
เธออันนี้ดีมากเจมเหรอ
จริง
เขียวหวานเนื้อนะอันนี้เนื้อหมูอยู่ฝั่งนู้นพี่บิ๊ก
แบวมาก
ดีมาก
ที่ อันนี้หนูไม่ได้กินค่ะ
บงชู
เธอชูชีปลาทูเผ็ด
และอันนี้กินกับอะไรอ๋อกับแกงเขียวหวานเนาะ
โอ้ คนละกล่องเลยเหรอ อ๋อเพื่อนแชร์เนี่ยไม่มีคนกินหมูเลย
พอแล้วมั้ง ทำอะไรอ่ะ
ไม่บอก
นี่
รู้ว่าแขนยาว
น้ำตาไหล
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ถ้าช่างผมมาเห็นจะโกรธ
โกรธ
ไอ้เหี้ยได้กูฉีดสเปรย์ตั้งเยอะ
อยู่ระวัง
เฮ้ยปลาทู
หางานให้กูอีกแล้ว
เนื้อ
โอ้เนื้อย่างเนื้อย่าง
อันนี้เนื้อ เอาจิ้มมันนะ
ทำอะไรวะชิง
สปาเกตตี้น่ากินอ่ะแต่ไม่
พี่ชิงได้เป็นแฟนพี่ยูโรหรือเปล่าคะไม่ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกัน
อ๋อไลฟ์สดเหรอ
ใช่แล้ว
เนื้อใช่ไหม
เนื้อนี่เนื้อ
เนื้อนี่เนื้อ
หายป่วยเสร็จ
อันนี้หมู
ถ่ายละครปั๊บ
ของป้าอันนี้เปล่า
มันมีคิวอยู่แล้วไง
เหมือนกันอ่ะอันนี้ทำไมมัน
ใช่เนี่ยอันนี้หมู
น่ากินมาก
มีใครอยู่กับพี่ชิงบ้าง
อันนี้หมูใช่ไหม
นะอันนั้นเนื้อ
เกือบแล้ว
เอามี
อันนี้อะไรเนื้อ
ฟีฟ้า
ถามถึงอันนี้
เนื้อค่ะ
อันนี้เนื้อเหรอครับ
พี่สา
ไม่ใช่หมู
อันนี้หมู
พี่บิ๊ก
โอ้
มีคอหมูย่างอยู่ข้างใน
พี่นา
พี่บิ๊กแสดงว่าอันนั้นของผมปะไม่มีหมูอ่ะ
พี่ทัศน์
ใช่
นี่ใช่ไหม
ใช่
เขาถามมีใครอยู่ด้วยบ้าง
พี่ทัศน์ซื้อจากไหน
ยัง
เราจะไปกินก่อนนะ
นั่นแหละเอาของพี่อ่ะ
กูกินไปแล้ว
พี่กินไปแล้วเหรอ
เออ
เอาอะไร
อ่ะเดี๋ยว
ผมก็
เอาช้อนนี้ก่อน
กินได้อะ
เดี๋ยวมาใหม่
อะไรอ่ะ